สวัสดีค่ะ 1 Minute จากดนตรีสีสันนะคะ วันนี้ค่ะ กุ้งก็มาคุยกันถึงเรื่องราวที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ ไม่ว่าเราอยากจะแสวงหาความสุขในรูปแบบใด บางคนแสวงหาความสุขในเรื่องของการที่จะต้องไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปข้างหน้าเรื่อยๆ หรืออาจจะดื่มเหล้าหรืออะไรยังไงก็ตามนะคะ ที่มันเป็นความสุขแล้วคิดว่าเราน่าจะลืมความทุกข์ที่มันอยู่ในใจได้ จริงๆแล้วไม่เลยนะคะ วิธีการที่เราจะทำให้เรามีความสุขได้ก็คือเราต้องมีความรักก่อนค่ะ รักตัวเองแล้วก็รักคนอื่นให้เป็นอย่ารักตัวเองมาก เพราะว่าถ้ารักตัวเองมากเราจะกลายเป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวไป ถ้ารักคนอื่นมากจนเกินไป เราก็จะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองละนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือตื่นแต่เช้าขึ้นมายิ้มให้กับตัวเองนะคะ ในกระจกแล้วก็บอกว่าขอบคุณที่เช้าวันนี้เรามีลมหายใจเรายังมีแรง เรายังรู้สึกว่าเหนื่อย เรายังรู้สึกว่าทุกข์ใจ เรายังรู้สึกว่ามันมีอะไรให้ต้องแก้ไขเยอะๆ เพราะนั่นหมายถึงว่าเรายังมีลมหายใจและเราก็ยังมีชีวิตนะคะ มีชีวิตอย่างมีความสุข จัดระเบียบความคิดของตัวเราเอง แบ่งปันความรักที่ดีๆ ให้กับผู้คนรอบข้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณในทุกกรณี เท่านี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วนะคะ เลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ